โอ้ยกว่าจะไปตามหามาได้นะครับ เลือดตาแทบกระเด็นครับ กับรอกตกปลาบึกนะครับ สีเจ็บรอกตกปลาบึกที่เป็นกระแสแรงที่สุดตอนนี้นะครับ ของดีราคาประหยัดครับ จากค่ายโพไซดอนครับ กับเจ้า Poseidon Ocean Force ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้ากว้างนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นหน้ากว้างนะครับ ที่ทุกคนถามหานะครับ เรียกได้ว่า โอ้โหมันมันตามหายากมากนะครับ แต่ว่าร้านหทัยจัดให้ครับ ลูกค้า request ก็ต้องไปขอมาให้จนได้ครับ ก็ไปขอให้เซลล์ช่วยตามหามาให้นะครับ ก็ทั้งหมดบริษัทมีอยู่เท่านี้ครับ สีหนึ่งก็ สี่ห้า ตัวไม่เกินนี้ครับนะสีส้ม เจ เอ็ม นี่ได้มาน้อยสุดครับ สี่ ตัวและสีนี้คนหาเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรอกโพไซดอนนะครับ Ocean Force นะครับเบอร์ ห้าร้อย นะครับเป็นรหัส ดับเบิลยู อาร์ ก็คือหน้ากว้างนะครับ ถ้าเป็นรหัส N นะครับก็เป็นหน้าแคบนะครับ แต่ที่เอาตัวนี้มารีวิว เพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามานะครับ บอกว่าเออพี่สิ้นปีเนี่ยผมมีไปออกทะเลครับ ผมไม่ออกชายล่อง ผมไม่ออกอันดามันนะครับ ผมไปออกพม่า แต่ไม่รู้พม่าช่วงนี้ออกได้หรือเปล่านะครับ อยากได้จุสายสักสามร้อย เมตร สี่ร้อย เมตรนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ กับเจ้า Poseidon Ocean Force ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นล็อตปี สองพันยี่สิบห้า ล็อตใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ได้รับการแก้ไขมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับ ของคนไทยครับ ของดีราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้นี่ลูกค้าสิงคโปร์ มาเล ฟิลิปปินส์นะครับ ขนาดลูกค้าออสเตรเลียยังรู้จักอะลูกค้าญี่ปุ่นยังรู้จักอะผมบอกได้เลยว่าตัวนี้นี่คือแบบสุดจริงและราคาคือไม่แพงนะครับ ใครที่มองหารอกดีๆ ในราคาที่ไม่แรงนะครับ ไม่ใช่แบบตัวหนึ่งแบบแอคคูหมื่นแปดสองหมื่นไม่ใช่ เจ เอ็ม แบบตัวละสองหมื่นกว่า อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองมองตัวนี้ได้ครับ มองตัวนี้ได้เลย ผมบอกได้เลยว่าเกินคุ้มจริง ๆ นะครับ ใครที่จะซื้อเอเวตตัวหนึ่งแปดเก้าพันครับ ลองมองตัวนี้ครับ กินขาดกินขาดเลย อ่ะ เรามาเริ่มกันจาก สีแรกก่อนนะครับ สีโจ๊กเกอร์ครับ สีเขียวตัดม่วงนะครับ สีโจ๊กเกอร์นะครับ หรือว่าบางคนก็เรียกอีเขียวเหนียวซับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีขายดีนะครับ สีแบบเจ็บๆ สวยๆ นะครับ body เป็น full อลูมิเนียมทั้งชิ้นเลยครับ เบรกเป็นแบบ twin นะครับ เบรกระบบคานโยกแล้วก็เป็นเบรก twin นะครับ ตัวนี้ปรับการแก้ free spool นะครับ ตัวคายนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กิ๊กเสียงแก้ให้เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่า full option พร้อมใช้งาน แล้วก็กิ๊กเสียงลั่นๆนะครับอ่าพลังเบรก สี่สิบห้า กิโลครับ เยอะสุดในรอกแบบนี้แล้วนะครับ ที่ตอนนี้มีวางจำหน่ายคือเยอะสุดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปเทียบกับพวกตัวละ สองหมื่น กว่านะ มันก็เทียบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยพี่ในราคาประมาณนี้มันมันสุดหรือยัง ผมบอกได้เลยว่าถ้างบไม่เกินหมื่น ผมแนะนำตัวนี้ครับ กับเจ้า Poseidon Ocean Force นะครับนี่ ม่วงดำครับ ม่วงดำสีนี้ก็สียอดฮิตอยู่แล้วนะครับ จับคู่กับคันเรียวโกะอันต้ามาฟิกนี่คือโคตรหล่อ โคตรหล่อนะครับ ใครสนใจก็ทัก inbox ด่วนๆครับ ม่วงดำก็ได้มาน่าจะ สาม ตัวมั้งครับ ใครสนใจก็จัดได้เลยนะครับ เพราะว่าช้าหมดนะครับ หลายคนก็รู้อยู่แล้วครับ ปีหนึ่งมันมาครั้งเดียวนะครับ ปีหนึ่งมันมาครั้งเดียว ถ้าหมดรอบนี้ก็ปีหน้านะครับ หมดรอบนี้ก็ปีหน้า อ่า สีแดงฟ้าครับ สีแดงฟ้าสีนี้ก็เจ็บๆเหมือนกันนะครับ ใครที่จะเอาไปใส่คู่กับพวกคันบึงสำราญ คันบาซูก้าที่มันเป็นสีแดงนะครับ จัดตัวนี้ไปใส่คู่กันได้เลยครับ สีแดงฟ้า กิ๊กเสียงลั่นๆ โอ้โห ไม่รู้จะให้ฟังได้หรือเปล่านะครับ มือเดียวนี่ เบรก สี่สิบห้า กิโลครับ body full metal นะครับ เรียกได้ว่า คือเมืองนอกเนี่ยเขาซื้อออกไปเพื่อตกพวกปลาทูน่าครับ ปลาทะเลใหญ่ๆนะครับ แต่คนไทยก็นิยมเอามาตกปลาบึกกันนั่นแหละนะครับ ช่วงที่เขาออกมาโปรโมทนะครับ ก็เรียกได้ว่าเอาไปงัดไซส์ร้อยกันมาเรียบร้อยแล้ว คือสบายๆเลยนะครับ เอาไปงัดไซส์ร้อยมาแล้วสบายๆเลยนะครับ ส่วนสีที่มาแรงที่สุดตอนนี้ครับ นี่ส้ม เจ เอ็ม ส้ม เจ เอ็ม ครับ โคตรสวย โคตรสวย ใครที่แบบว่า เฮ้ยพี่ผมอยากได้รอกสีเจ็บๆสักหนึ่งตัว ถือไปแล้วแบบโคตรเกิดอ่ะ ถือไปแล้วแบบโคตรเกิด ผมแนะนำสีนี้ครับ ส้ม เจ เอ็ม ได้มาสี่ตัวนะครับ ชอบมากสีนี้ผมยังชอบเลยครับ แล้วมันจับคู่กับคันอะไรก็ขึ้นนะครับ จับคู่กับคันอะไรก็ขึ้นนะ ใครที่สนใจก็ทัก inbox ด่วนๆอ่ะให้ดูสเปคนิดนึงครับ นี่สเปคเรียกได้ว่าแบบโคตร full option น่ะรอกแพงๆนี่อายไปเลยนะครับ ลูกปืน สิบสาม ตลับสแตนเลสกันน้ำเค็มครับผ้าเบรก เอช ที ร้อยแบบ twin นะครับ body เป็น full อลูมิเนียมทั้งชิ้นครับ ซี เอ็น ซี เรียกได้ว่าแข็งโป๊ก แข็งโป๊กนะครับ นี่ ถ้ารหัส W ครับ จุสาย พี อี หก สองร้อยหกสิบ เมตร พี อี ห้า สองร้อยเก้าสิบ เมตรครับนะเหลือเฟือ เหลือเฟือเลยนะครับ ก็ใครที่มองหารอกดีๆ สักหนึ่งตัวนะครับ จัดตัวนี้ได้เลย ผมบอกได้เลยว่าคุ้มราคาเกินต้านทานแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนี้ของดีราคาประหยัดนะครับ กับเจ้า Poseidon Ocean Force ห้าร้อย ครับ นี่ของคนไทยทำมาเพื่อคนไทยครับนะราคาแบบคนไทยคนไทยเลยแล้วข้อสำคัญ ข้อสำคัญนี่คือมีประกันนะครับ จากบริษัท พี เอส Group ให้ หนึ่ง ปีเต็มๆ เรียกได้ว่าแบบจุกๆกันไปเลยนะครับ ใช้เต็มที่ครับ ใช้เต็มที่ไม่ต้องห่วง ตัวนี้ตีง่ายมาก ตัวนี้ตีโคตรง่ายครับ ลูกค้าผมนี่คือมือใหม่ไม่เคยตีเบสเลยอ่ะ ซื้อไปวันเดียวก็คือตีได้เลยนะครับ ตีง่ายตีง่ายนะใครสนใจก็ทัก inbox ด่วนๆนะครับ สีก็ถ้าตัวหน้ากว้างมีตอนนี้สี่สีนะครับ บางตัวก็สีหนึ่งสามตัวบ้างสี่ตัวบ้างนะ สนใจทัก inbox ด่วนๆนะครับผม